สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นักเรียนจะทำอะไรกันคะ ค่ะโคมไฟ โอ้โห เรียนเรื่องอะไรกันคะ เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องการไฟฟ้าใช่ไหมคะ เรื่องไฟฟ้านะ อ่ะ ใครมีอุปกรณ์อะไรบ้างมากลุ่มมาคนที่หนึ่งก่อน เตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างคะไหนลองบอกสิคะ อันดับแรกเลยมี
กล่องทิชชู่ค่ะ
กล่องทิชชู่โอ้ก็สามารถทำเป็นโคมไฟได้นะ
แล้วก็
ต่อไปอะไรอีกคะ
หลอดไฟ
หลอดไฟค่ะ ต่อไป
ก็สายไฟ
ชุดสายไฟนะคะ นักเรียนสามารถซื้อได้ตามร้าน 20 บาทก็ได้นะนักเรียนจะซื้อแบบถูกๆนะคะ ต่อไป วัสดุที่จะทำโคมไฟอื่นๆได้อีกก็คือ
กล่องกระดาษ
กล่องก็ได้นะคะ มีอะไรอีกที่ทำโคมไฟได้คะ
ไปตี
ไม้ไอศกรีมใครเอามาบ้างคะวันนี้ มีแต่กล่องอย่างเดียวเหรอคะ
เอากล่อง
เอาแต่กล่องมา เอาแต่กล่องมา
เดี๋ยวไปใส่หลอดไฟที่บ้าน
มีใคร
กล่องกระดาษ
เอ้า ลืมซื้อกล่องกระดาษ
ก็โคมไฟ
อ้าว แล้วอันนี้เราทำมาจากบ้านเหรอคะ
ครับ
โอ้โหทำมาจากบ้าน อันนี้เป็นขวดอะไรคะ
ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ
ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำล้างสะอาดหรือยัง
อันนี้ ค่ะแล้วครับ
ล้างสะอาดแล้วนะ แล้วก็มาหลอดไฟ โอ้โห นี่ก็เข้มข้นดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะคะสำหรับคนนี้เตรียมกล่องเบียร์มานะ ยังไม่รู้จะออกแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน
แล้วก็หลอดไฟ
แล้วก็หลอดไฟนะคะอ่ะกลุ่มนั้นสุดท้ายก็มีแต่กล่องมาใช่ไหมคะ แล้วมีชุดหลอดไฟไหมคะ ไม่มี
อันนี้
มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันอันดับแรกเลย
กองยุ
เอาชุดนี้ประกอบกันก่อนแล้วกัน ไหนลองประกอบชุดนี้ดูสิคะ อันดับแรกเลย แล้วก็เอากระดาษนี่ค่ะ กระดาษนี่ใส่ก่อนเพราะว่า ใส่ได้ค่ะ ทีนี้ก็หมุนหมุนหมุนค่ะ หมุนหลอดหรือหมุนข้างบนนี้ก็ได้ค่ะ ก็วางลงไปดูสิคะ แล้วหลังจากนั้นก็ติดทำไมคะ ติดแล้วคะ
ติดกาว
ติดกาวบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าที่เอากระดาษใส่ไปนี่เนื่องจากว่า ตรงเนี้ย ตรงฝาครอบเนี่ยมันพอดีกับ ช่องทิชชู่ใช่ไหมคะ โอเคนะ อันดับแรกก็ตัดกระดาษออกเป็นแผ่นๆแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะตัดเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ทำการเจาะรูนะคะ ตีเส้นขนาดที่เราต้องการก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเจาะรูนะคะ
มัน
ลากไปได้ค่ะ
โอ๊ต
แล้วก็เจาะใช่ไหมคะ เจาะรูนะคะ เจาะรูกระดาษนะ
มือมันใหญ่
หลังจากนั้นก็เจาะรูแล้วแต่ เราจะออกแบบใช่ไหมคะเจาะรูแล้วเราก็ทำไมคะ นี่ค่ะ มาเจาะข้างบนนี้นะคะให้มัน ให้เป็นรูปลักษณะนี้ ให้มันเป็นให้มันเป็น อาฐานกว้างแล้วข้างบนแคบนะคะ นี่ค่ะ กว้างข้างบนแคบนะคะหลังจากนั้นก็นำมาต่อกันค่ะโดยใช้กาวละเทกกาวร้อน ใช้แม็กช่วยนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นรูปไหนเราก็มาดูกันก็แล้วกันนะคะ
โอ
แล้วก็ทากาวร้อน ทากาวร้อน
ไป
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ถ้าทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้มัน แข็งตัว ต่อไปเราจะตัดกระดาษเป็นสีๆนะคะเพื่อที่ปิดช่องรูตรงนี้นะคะนี่ สีขาวก็เป็นแบบนี้ นี่ ค่ะ ก็ <laughs> กล้องนี้มันขยายเห็นไหม แบบนี้ ต่อไปก็สีเหลืองแบบนี้ เดี๋ยวเรามาช่วยกันติดกาวค่ะ ใส่ให้ถึง4 มุม อ้าวเราก็จะได้ช่องที่เป็นสีแบบนี้แล้วต่อไปเราจะประกบกันติดกาวเลย ลากมาเลยค่ะ ลากไปให้สุดเลย หมดค่ะ เว็บอ้าวลองหมุนดูสิคะลองหมุนดูอ้าวระวังร่วงด้วยนะคะนี่ อันนี้เป็น แต่โคมไฟข้างในเป็นสีส้มเนาะ
นี่เลย
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ โคมไฟง่ายๆของเราเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแบบนี้ example นะคะใช้กล่องกระดาษค่ะเป็นโคมไฟนะคะเนี่ย นี่ชุดนี้ก็20 บาทหลอดไฟ20 บาท กล่องก็รีไซเคิลกล่องเก่าเก่านะคะ ที่ใช้งานได้เป็นโคมไฟแบบนี้โอเคเสร็จสิ้นแล้ว ใช้เป็นโคมไฟได้หรือยังคะ ได้ยังเดี๋ยวนะโคมไฟประดิษฐ์ของหนูนะคะเอาหมุนสิคะหมุน โคมไฟอะไรเนี่ยหุ่นยนต์เหรอ โคมไฟหุ่นยนต์ค่ะนี่
ของไฟรถบรรทุก
โคมไฟรถบรรทุกแบบหงายท้องนะคะ แบบหงายท้องค่ะ
ถ้าทำแบบนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกเลย
แบบนี้โคมไฟรถบรรทุกนะคะโอเค โอเคนะคะนี่เป็นแบบตั้งใช่ไหม
ใช่
เป็นแบบตั้งแบบนี้
แบบตั้งถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนขาหุ่นยนต์เลย
ได้หลายแนวได้หลายแนวโอเค โอเคแยกตัวใช่ไหม ค่ะนี่
ทำแก้ตัว
มีหน้าต่างด้วย มีหน้าต่างด้วยแล้วก็มีประตูด้านข้างด้วย แบบนี้นะคะ เวลานักเรียนจะเชื่อมกล่องนักเรียนต้องมีส่วนที่เกินออกมาด้านในใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ทากาวได้ ด้านในเนาะถ้ามันทำพอดีเนี่ยมันจะทากาวไม่ได้นะคะ มันจะทากาวไม่ได้นะแล้วอย่างตรงนี้ นี่นะ ต้องมีส่วนที่เกินขึ้นมาเพื่อที่จะได้ทากาวได้เนาะ โอเค โคมไฟวันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ นี่อ่ะ ของปอสองนะโอเคนะ